สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องตอนเช้าๆเด้อจ้า สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้เราก็จะไปดำนารับจ้างกันจ้า ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของพี่น้อง มื้อวานนี้บ่ได้ไปพี่น้อง มีแต่สาวไผ่กับน้าเขยไป มื้อวานนี้ฝนตกเลยน้องฟ้าก็ปวดหัวนำก็เลยบ่ได้ไป แต่มื้อนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตก ตะวันมาเฮ็ดหยังอยู่นี่นะ หึ มาถ่าลาใส่บาตรพี่น้อง หน้าเฮือนเฮา เออ มีหยัง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีดี ฝนไม่ตกจ้าวันนี้ ดีมากเลย เมื่อวานนี้ตกหนักอยู่เด้อพี่น้อง ตกหนักแฮงเลยแหละ ดอกไม้ใหญ่ แม่เปิดไปทางใดมื้อนี้นะ ไปนำกันบ่ ได้จักคน คนก็อึด เดี๋ยวไปใส่เครื่องก่อนพี่น้อง มื้อนี้เราสิไปดำนาอยู่บ้านบุ่งจ้า ก็ไกลจากบ้านเฮาเติบ ผ่านจากบ้านวะ หนึ่ง สอง สาม ผ่านสามบ้านพี่น้อง ก็สิเป็นบ้านบุ่งนาดี ตอนนี้ทุกคนก็กำลังลัดใส่บาตรจ้ะพี่น้อง ลัดใส่บาตรตอนเช้า
อายัญจะโค ทักขิณา ทินนา สังฆเมสุ ปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ ตา ธัมโม โต อุป
นั่งรถเต้นโอ้ยบาบา เฮ้ยทานุ่งชายทานุ่งสิน
บ้าก็เลยได้คลิปว่า
มึงได้คิดอยากว่าอยาก
กำลังซ้อนดำนาจะดอกได้คลิปจนได้คลิป ใช่บาทก็จนได้คลิป
เริ่มเขาสิไปไปนำ เขาว่าบ่แม่นนั่น ยังงัวเทิกอัน งัวเทิกหนอก
ตะวันน้อยใส่บาทบ่
แม่ก็ลืมบางทีลูกบ่ได้
รถมาแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ไปนำกลุ่มแม่ดาว คนงาม
พาลูกพาหลานไปหาเงินกัน <laughs> บ่ได้ค่าปุ๋ย
ฮะไปหาตังค์ ไม่มีตังค์ใช้
บ่ได้ค่าปุ๋ย
ฝนก็ปล่อยลงมา
ฝนสิบ่ตกบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ตกดอก ตกกะเปียกตัว
แล้วก็เปียกฝนตกกระแทกน้ำแกงก็ลอยแล้วหาเงินเนาะ
ฮอดแล้วพี่น้อง เอ้อก็บ่ไกลปานใดอุ้ยเราแล่นรถโคตรไวเลย จักสิดำหม้องใด หมักม่วง โอ้ไปคนละหม้องกับสาวไผ คนละหม้องคนละบ่อนสาวไผไปบ้านนาพาน ได้สามมื้อนี้แล้วบ่เพิ่นไป หม้องเก่า ไปกินข้าวกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ลง ดำนา กินข้าวแล้วแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิไปนา ไถนาอยู่ฝั่งนู้น
กำลัง
เพิ่มพลังด้วยกาแฟ อ้อบ่ได้กิน
กินบ่ตอนแม่
กินได้หนึ่งก็ได้
ม่วงไปจะกินไปเฮ็ดต้นน้อย
อืม
สิแตกดาก
<laughs> ฮอดหา ถึงแล้วจ้าฮอดไถนาแล้ว หม้องใดอยู่ไสนาแล้วนะ อ๋ออยู่โรงโพะ
แม่กินบ่จ้า
<laughs>
คันบ่จะมันคันยัง
ได้จักคนวะ
12 คน
12แน่
สองคน โอ้ย ลืมถุงตีนเนาะพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีอะเลย ส่ำนี้แหละพอดำ
กำลังสิหายตัวเองว่าลืมบ่โอ้ย
ไปกินเด้อไปก้มน้ำหน้าก็หามเอาของหวานออกมาหลินเด้อ
แตง แม่งกินหลีแล้วสิออกมาเต้น งงจะว่าถูกเบิดค่ะ
บรรยากาศยามไร่ยามนา ไปคนละหม้องกับสาวไผ่จ้ะพี่น้อง สาวไผ่ไปบ้านนาพาน กะ จะใกล้กว่าน้องฟ้า ก็ส่ำกันนั่นแหละพี่น้องก็ส่ำๆกันนั่นแหละ บ้านนาพานแล้วก็บ้านบุงนะ โอ้ยบรรยากาศสมาดีแท้เด้ กะจะ ขึ้นแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ หอนยามขึ้นโอ้ยบรรยากาศดีแท้เด้อ อึ๊บ นี่เอาก็ยัง สี่ไร่ ยังสี่ไร่น้อยกับหนึ่งไร่ใหญ่ อยู่ตรงนู้นไร่บักใหญ่นะพี่น้อง ดำไปดำมาก็อย่าแข้งหน้ากะ บรรยากาศ ดีแฮง โอ้เย็นเด้ ปวดขาเว้ย
พี่น้องคืนกินข้าววันนี้
เริ่มหิวข้าวเลย
ข้ามเทาว่านี่นะของโตตัวถือสองถุงเลยตัวลืม
อยากเก็บหอย อยู่บ้านเฮาอึดหอยบ่เก็บหอยไปปล่อยใส่บ่ อุ้ยหมา หมาขน
กินข้าวเที่ยง
กินอยู่
หอยด้วย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ได้บักหลาย
เอาทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเงินก็เอาหอยก็เอา
เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
เออให้ได้กลุ่มลูกกลุ่มเต้า
เต็มถุงเต็มถุง
เนาะ
เต็มถุงเต็มถุงพี่น้อง
หน่วยใหญ่เนาะ
ต้มก้อยเนาะมื้อแลงบ่ได้เก็บเอา
ก็ได้มากลุ่มลูกกลุ่มผัวเฮ้ย
บ่จิ้มเลยให้ลูกโต๊ะตำหั้นนะมื้อแลงนี่สิเก็บเอา ป้าผู้เว้าก็เว้าแบะๆบ่ได้เห็นกับเจ้าเฮ็ดหยัง
เจ้าบ่สู้มือสองนิ้วเนาะ
จักซ้ำบ่เว้า
เอาสู้สู้
อาจะฮะ จักขี่เกิบไปแล้วกี่นี้ โอ้ยขี่เกิบมากเพราะว่าที่ว่าถือมาให้อะนะ
หน้ากระเจ้าพี่น้อง เฮาละหวานเอาหวานแล้วก็มาดำหน้าหมู
แต่นั่นแม่บ่ได้มาบ่มา เปลี่ยนกันน่ะนะพระให้เมื่อยก็อยู่
เผางัว
แม่มาเลยกะ อันแม่มาเพิ่นอยู่แม่อยู่เพิ่นมานะ บ่กล้า
อากาศกระเจ้า
เบิดเพื่อสิได้เมื่อแม่นละว่ะ มันข้าม
ขำพู้นแหละ
ตัวงัว แม่นอยู่ใกล้อยู่คืออยู่ เขาหน้าแม่อ้ำก็บ่ได้มาดอก
นี่อย่างเป็นสาย ค่ะ อยู่ทั้งหลุมเพิ่นก็เป็นคลองพี่น้อง ใต้คลอง
อันนี้อะไร
บรรยากาศโคตรดีเลยโอ้ยตายแน่ เออ เกือบสูง
นางเคยเอาคุกกี้มาให้ใครแน่ ทุกใจมันสิถิ่ม
เฮือนกระเจ้าเทียงกระเจ้าไปตาอยู่แท้เนาะ มีเบิดสุอยาง
มันขนาดงัวยังบ่เปื้อน
<laughs> อันนั้นคือคอกหมู หมูอุดอุด ป่ายาง กอหน่อไม้ก็เจ้าคักอีหลี คักอีหลีกอหน่อไม้ หน่อไม้หยังอันเนี้ย หน่อไม้บง
บงหวานอัน บงอันลาย บงลายอันนี้บงอันนะ เขาเจ้าว่ามันขึ้นอันนั้นแล้วเขาเจ้าก้นก้นออกเขาเจ้าให้มันขึ้นโพน
ขึ้นโคน
เขาเจ้าบ่ถมห่างมันก็บ่ขึ้นโพนมันก็บ่ตาย แม่นบ่ เออเห็นเด็กมันพูดแล้วก็
อีหยังขี้ดินน่ะบ่
เห็นเด็กมันสิขึ้นเขาก็ตุยตุยตุยมันออก
อืม เออ
เจือนมันออก เจือนมันออก อันนี้เขามีแต่ถมกับถมเดี๋ยวมันขึ้นโพนมันก็ตายคือในเฮือน เออบ่ให้ถม ให้ถมมัน
ตัวตัว แล้วแล้วพี่น้องอันนี้แล้วเบิด สู่ไห้แล้ว กำลัง เอาเงินอยู่
เอาคงได้ยินแล้วว่าจะรถคันใหม่บัดบ่เฮ็ดได้จ้ะ ได้ยินแล้ว
ไม่ดาวได้แล้ว
ได้ยินแล้วว่าจะเอาคันใหม่ลงก็เลยลง
เข้าห้องน้ำ อันนั้น
เออเมื่อได้ขี่วิโก้ รับจ้างปีนี้วันละ200,000จ้ะพี่น้อง เงินบาทก็จักเท่าใด มาฮอดเดือนแล้วจ้ะพี่น้อง เหนื่อยมากอ่ะตาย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 อ้าไก่ไก่ โอ้เล่นอ้อมมัน ผู้อ้อมผู้ เออ สภาพคือบ่ไหวแฮงพี่น้อง โอเคจ้าเดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า กะคลิปนี้กะ เอาบรรยากาศยามไร่ยามนามาฝากไปดำนารับจ้างพี่น้องวันที่2แล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้บ่ได้ไปเพราะว่าฝนตก เดี๋ยวน้องฟ้าขอตัวไปอาบน้ำอาบน้ำกันเด้อพี่น้องตอนนี้ หนาวแล้วพี่น้องฝนตกใส่น้ำ ห้ำน้ำเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย